คลิปนี้นะครับ ผมจะเข้าทำออเดอร์ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราดู เทรนของกราฟก่อนนะครับว่ากราฟจะเป็นเทรนแบบไหน โดยภาพรวมแล้วกราฟจะเป็นเทรนขาลงนะครับ โอเค เมื่อเรารู้แล้วเราก็ ซูมเข้ามาที่แท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนอาจจะมีการเด้งขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมจะเป็นเทรนขาลง เราก็คอยเล่นจังหวะที่แท่งเทียนลงนะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีการกลับตัว เป็นขาขึ้น นะครับ เนี่ยครับ การที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ ต้องดู แท่งยืนยัน ชัดเจนก่อนนะครับ อย่างกรณีที่จะเล่น เข้าออเดอร์ขึ้นนะครับ สีเขียวนะครับ ก็ต้องดู แท่งยืนยัน อีกแท่งหนึ่งก่อนให้ชัดเจนก่อนนะครับ อย่างกรณีขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์นะครับ ต้องดูแท่งถัดไปนะครับว่าการ ซื้อนะครับ แรง แรงแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้นี่แรงขาย ยังแรงนะครับ สีแดงครับแรงขาย แต่ว่าแรงซื้อก็ยังสู้นะครับ แรงขายกดลงมาแล้วนะครับ ครับ การเทรดระยะสั้นของผมนั้น สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ต้องใจเย็นนะครับ วิเคราะห์แท่งเทียน ตามสเต็ปไปก่อนนะครับ ครับ อันนี้ ตอนนี้แรงซื้อก็แรงขึ้นมานะครับ แรงซื้อแรงขึ้นมา ครับ ทะลุเส้น เอส เอ็ม เอ แต่ก็โดนแรงขายกดร่วงนะครับ แรงขายแรงมานะครับ ในกรณีแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์นะครับ ต้องดูแท่งยืนยัน ก่อนนะครับ นะครับ แรงขายร่วงลงมาครับ แต่ว่าก็ยังมีไส้ด้านล่าง ครับ แรงขายก็เริ่มแรงกดแรงซื้อสู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะซื้อลงนะครับ ได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยครับ แท่งยืนยันของผมดูแท่งสีแดงยาวๆ แท่งแรกนะครับ แล้วก็แท่งยืนยันที่สองนะครับ แล้วก็ผมเข้าออเดอร์ลงเลยนะครับ กรณีแบบเนี้ย ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ชนะไปแล้วครับ ก็ได้ ไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ แท่งเทียนในการเข้าทำออเดอร์นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ดูการ ซื้อการขายของแท่งเทียนนะครับ ว่าออกมาแนวโน้มยังไงนะครับ หวังว่าคงจะได้ความรู้ในการวิเคราะห์แท่งเทียนที่ผม วิเคราะห์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ